สวัสดีครับผม เช้าๆ สายๆ นะครับ วันที่ 6 พฤษภานะครับผม ฝนตกทุกวันเลยนะครับผม ช่วงนี้นี่ครับเป็น 3 ฤดูเลยนะครับผม หนาวฝนร้อนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ L36 นะครับ มาพูดคุยถึงราคารถมือสองนะครับ ราคารถมือสองทุกวันนี้นะครับ เท่าที่ผมดูในเพจ ดูในเว็บ ดูใน Google นะครับ หรือว่าดูในตามร้านนะครับ ที่เขาขายทุกวันนี้นะครับผม มันมีแต่อัพราคาขึ้นมาเยอะนะครับผม อัพราคาขึ้นมาเยอะด้วยเงินเฟ้อนะครับผม อย่างเมื่อเช้านี้เขาก็ประกาศออกมาอีกนะครับ เงินเฟ้อนะครับ 6.45% นะครับ เมื่อเช้านี้เงินเฟ้อ ด้วยการที่ทำให้เงินเฟ้อนะครับผม รถยนต์หรือรถพวกมือสอง รถไถนะครับ สินค้าทุกอย่างนะครับ ขึ้นราคาหมดเลยนะครับ อย่างรถไถนะครับ มือสองนะครับ ทุกวันนี้ L36 นี่ไม่มีแล้วนะครับ 25,000 26,000 นะครับ แต่ก่อนนี่ 25,000 24,000 23,000 25,000 นะครับ รุ่น L36 นี่เยอะมากนะครับ แต่ทุกวันนี้นี่ไม่มีเลยนะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะมี 280,000 290,000 นะครับผม ส่วน L34 นะครับ 34 แต่ก่อนเนี่ยมีอยู่ 14,000 15,000 โอ้ 140,000 150,000 นะครับ 160,000 นะครับ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับผม 170,000 180,000 นะครับ ขึ้นประมาณ 3-4 หมื่นนะครับผม แล้วก็พวก L36 SP นะครับ ตอนนี้แต่ก่อนเป็น 301,000 นะครับ แต่ทุกวันนี้นี่ประมาณ 340,000 นะครับ ขึ้นอย่างละ 40,000 อย่างละ 30,000 ทุกคันเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่จะซื้อนะครับ ก็ลำบากหน่อยนะครับ ช่วงนี้นี่ลำบากนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อนะครับ อะไรก็แพง แล้วก็แนวโน้มนะครับผม แนวโน้มในราคารถไถนะครับ อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ แนวโน้มก็คือ น่าจะแพงขึ้นนะครับผม กว่าจะสิ้นปีปีนี้นะครับ ไม่ใช่ราคารถมันแพงขึ้นนะครับ แต่ค่าเงินมันถูกลงนะครับ ก็เลยทำให้ราคารถ ราคาสินค้า ปุ๋ย พวกอะไรต่างๆ นานานะครับ มันก็ปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แค่ปีนี้ปีเดียวเองนะครับ ทำให้อุปกรณ์หลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวราคามือหนึ่งอาจจะปรับขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ในรอบรุ่นใหม่ออกรุ่นใหม่มานะครับ มือสองนะครับ เท่าที่ดูตามร้านนี่ก็ปรับขึ้นอย่างละ 3-4 หมื่นนะครับผม ถ้าคนที่ศึกษาแล้วก็ดูนะครับ ศึกษาแล้วก็ดูว่ารถแต่ก่อนราคาเท่าไหร่ ทุกวันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะรู้นะครับผม นี่ ก็ใครที่อยากจะซื้อมือสองก็รีบๆ หน่อยนะครับผม ถ้าปล่อยให้ถึงปีหน้านี่มีอัพราคาขึ้นเยอะแน่นอนนะครับผม L36 ก็น่าจะอยู่ที่ 290,000 ขึ้นนะครับทุกวันนี้ นี่ คลิปนี้ก็มาเจอกันแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ